หลวงปู่หลิวปนานโก เทพเจ้าพญาเต่าเรือน วัดไร่แตงทอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม หลวงปู่หลิวปนานโกนับเป็นผู้ทรงอภิญญาและมีพุทธาคมสูงส่งท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากท่านพร้อมที่จะสร้างพร้อมที่จะเสียสละให้กับบวรพุทธศาสนาท่านไปอยู่ยังที่แห่งใดก็เปรียบเสมือนดวงประทีป ของที่นั่นจนท่านได้ชื่อว่าพุทธบุตรที่ทุกคนยกย่อง ในช่วงที่หลวงปู่หลิวยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้ใช้ความสามารถต่างๆที่ท่านมีบูรณปฏิสังขรณ์สร้างเสนาสนะต่างๆภายในวัดเช่นโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนโดยมิได้หยุดหลวงปู่หลิวปนานโกเคยตั้งปณิธานด้วยสัจจะ2ประการคือ 1. ลดเลิกอบายมุขทุกชนิด 2. เมื่อมีโอกาสจะสั่งสมบารมีด้วยการสร้างเสนาสนะภายในวัดเช่นโบสถ์วิหารกุฏิศาลาการประเรียนจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ความปรารถนาอันแรงกล้าของหลวงปู่หลิวเป็นผลให้อำนาจบารมีของคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตทั่วจักรวาลดลบันดาลให้ท่านมีวาจาสิทธิ์กับญาณทิพย์มาขจัดปัดเป่าความทุกโศกของเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ได้อย่างเหลือเชื่อ ไม่ว่ายากดีมีจนไม่ว่าใกล้ไกลที่ไหนท่านก็จะถามถึงทุกสุขของทุกคนท่านได้ช่วยเหลือจนหมดสิ้น ปฐมวัย หลวงปู่หลิวปนานโกมีนามเดิมว่า หลิว นามสกุล แซ่ตั้ง นามถาวร บิดามีนามว่าคุณพ่อเต่งแซ่ตั้ง มารดามีนามว่าคุณแม่น้อยแซ่ตั้ง ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2448 ขึ้น 11 ค่ำเดือนอ้าย ปีมะเสง ที่หมู่บ้านหนองอ้อ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 9 คนคือ 1. นายเหรียญแซ่ตั้ง 2. นางแอลตู้นิม 3. หลวงปู่หลิวปนานโก 4. นายปลิวจุลาเบา 5. นางสั้นเตี้ยเนตร 6. นางปั่นเหมือนจินดา 7. นายหนูนามถาวร 8. นายปูนามถาวร 9. นางปุ่นนามใจ ครอบครัวของหลวงปู่หลิวอยู่ในชนบทที่ห่างไกลความเจริญบิดามารดามีอาชีพหลักคือทำนาต่างคนต่างต้องช่วยกันทำมาหากินกันไปตามสภาวะหลวงปู่หลิวในวัยเด็กมีความคิดเห็นที่ แตกต่างจากเด็กในวัยเดียวกันอย่างสิ้นเชิงทนที่จะไปวิ่งเล่นตามประสาเด็กในวัยเดียวกันแต่หลวงปู่หลิวกลับมองเห็นความยากลำบากของบิดามารดาและพี่ๆจึงได้ช่วยงานบิดามารดาและพี่ๆอย่างขยันขันแข็งทำให้หลวงปู่หลิวเป็นที่รักใคร่ของบิดามารดาตลอดจนพี่ๆและน้องๆเป็นอย่างยิ่งด้วยมีความขยันขันแข็งทำให้หลวงปู่หลิวได้เรียนรู้วิชาช่างควบคู่ไปกับการทำไร่ทำนาเพราะบิดานั้นเป็นช่างไม้ฝีมือดีคนหนึ่งเมื่อเติบใหญ่หลวงปู่หลิวจึงมีฝีมือทางช่างเป็นเลิศจนเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านทั่วไป ในบางครั้งหลวงปู่หลิวท่านต้องไปรับจ้างคนอื่นเพื่อให้ได้เงินมาท่านต้องเดินทางไกลเพื่อไปทำงานบางครั้งไปกลับใช้ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาบางครั้งทำให้ท่านถึงกับล้มป่วยไปเลยก็มีด้วยเหตุนี้จึงทำให้หลวงปู่หลิวมีความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรมากมายเพราะหลวงปู่หลิวท่านมี ลักษณะเด่นอยู่ในตัวคือท่านมีความจำเป็นเลิศ นอกจากท่านจะเป็นช่างไม้ฝีมือดีแล้วท่านยังเป็นหมอยาประจำหมู่บ้านหนองอ้อ ทุ่งเจริญ บ้านเก่าและละแวกใกล้เคียงไปโดยปริยายใครมาขอตัวยากับท่านท่านก็ให้ไปทุกคอนอ ครอบครัวโดนรังแก ในอดีตนั้นเขตภาคกลางโดยเฉพาะเพชรบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมกล่าวกันว่าเป็นแดนเสือดงนักเลงมีโจรผู้ร้ายโด่งดังมากมาย คนหนุ่มทั้งหลายกลุ่มหลายถิ่นต่างตั้งกลุ่มเป็นโจรผู้ร้ายปล้นจี้สร้างอำนาจอิทธิพลในพื้นที่ของตนคนบางกลุ่มก็ตั้งกลุ่มเพื่อปกป้องคุ้มครองถิ่นของตนครอบครัวหลวงปู่หลิวเองก็ได้รับความเดือดร้อนจากกลุ่มโจรท่านได้พูดถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นว่าโยมพ่อโยมแม่และพี่ชายเป็นคนซื่อจรมาขโมยวัวขโมยควายก็มิได้ต่อสู้ขัดขืนทำให้พวกโจรได้ใจทำให้วัดควายและข้าวของที่พยายามหามาด้วยความยากลำบากต้องสูญเสียไปอาตมาจึงเจ็บใจและแค้น ใจเป็นที่สุดแต่ทำอะไรมันไม่ได้ ในบางครั้งโจรที่มาปล้นวัวควายคุณพ่อเต่งและพี่ชายคนโดไม่เคยกล้าที่จะเข้าขัดขวางขอเพียงแต่อย่าทำร้ายบุตรหลานก็เป็นพอข้าวของเป็นของนอกายไม่ตายก็หาใหม่ได้ หลวงปู่หลิวในช่วงนั้นก็เป็นวัยรุ่นเลือดร้อนก็ทวีความโกรธแค้นมากขึ้นจึงคิดหาวิธีปราบโจรผู้ร้ายอย่างเด็ดขาดให้ได้อันเป็นการช่วยตนเองและชาวบ้านให้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายต่อไป เข้าป่าเรียนอาคม หลวงปู่หลิวได้ชวนหลานชายผู้เป็นลูกของพี่ชายและหลานชายผู้เป็นลูกของพี่สาว หนีออกจากบ้านไปแสวงหาอาจารย์ผู้มีวิชาอาคม ในดงกระเหรี่ยงเพื่อขอเรียนวิชาไสยศาสตร์เพื่อ นำมาปราบโจรผู้ร้ายที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านแทบทุกวัน ซึ่งหลานชายทั้งสองก็เห็นด้วยบนเส้นทางอันเป็นป่าเขาดงดิบด้าน ชายแดนไทยพม่ามีป่าไม้รกทึบอากาศหนาวเย็นด้วยจิตใจอันแน่วแน่เด็กหนุ่มทั้งสามรีบเร่งเดินทางให้ถึงจุดหมายโดยเร็วที่สุด ป่าดงดิบสมัยก่อนนอกจากจะรกกระทึบแล้ว ยังเต็มไปด้วยไข่ป่าอันน่าสะพรึงกลัว ในระหว่างการเดินทางหลานชายผู้ซึ่งเป็นลูกของพี่ชายเกิด ป่วยหนักด้วยโรคไข้ป่ายารักษาก็ไม่มีเพราะไม่ได้เตรียมมาหลวงปู่หลิวจึงหยุดพักการเดินทาง เพื่อรักษาไข้ป่าไปตามมีตามเกิด หลานชายทนความหนาวเหน็บและพิษของไข้ป่าไม่ไหว จึงได้สิ้นใจตายไปต่อหน้าต่อตาของหลวงปู่หลิวผู้เป็นอาและหลานอีกคอนอ ความรู้สึกในเวลานั้นทำให้พานกดโจรผู้ร้ายมากยิ่งขึ้น ทางหลานชายเมื่อเห็นลูกพี่ลูกน้องของตนต้องมาตายจากไปจึงเกิดขวัญเสียไม่อยากเดินทางต่อไปตามที่ตั้งปณิธานเอาไว้ เพราะเกรงว่าหนทางข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกจึงเอ่ยปากชวนน้าชายกลับบ้านแต่หลวงปู่หลิวได้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวแล้วว่าจะไม่กลับแน่นอนถ้าไม่สำเร็จวิชา หลังจากนั้นหลวงปู่หลิวได้แยกทางกันกับหลานชายมุ่งหน้าสู่ดินแดนกระเหรี่ยงด้วยจิตใจที่แน่วแน่ เมื่อไปถึงมีชาวกระเหรี่ยงที่พอพูดไทยได้บ้างก็เข้ามาสอบถามหลวงปู่หลิวจึงได้บอกความต้องการให้เขาฟัง หลวงปู่หลิวโชคดีได้พบอาจารย์หม่งจอม ขมังเวทชาวกระเหรี่ยงจึงได้ขอฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อเรียนวิชาอาคมด้วย ท่านใช้เวลาอยู่ในหมู่บ้านนั้นนานร่วม4 เดือนถึงจะได้เริ่มเรียนวิชากับอาจารย์หม่งอาจารย์ชาวกระเหรี่ยงให้ความเมตตาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้อย่างเต็มใจ ระหว่างอยู่กับอาจารย์หลวงปู่หลิวมีความมานะบากบั่นช่วยงานทุกอย่างจนเป็นที่รักใคร่ของทุกคนสำหรับวิชาที่ได้ร่ำเรียนในขณะนั้นคือวิชาฆ่าคนโดยเฉพาะ เพื่อไปแก้แค้นโจรที่ลักวัวควาย หลวงปู่หลิวอยู่กับอาจารย์ชาวกระเหรี่ยงได้3 ปีกว่าจนถึงวัย 21 ปีก็ศึกษาวิชาอาคมได้อย่างลึกซึ้งก่อนจะเดินทางกลับผู้เป็นอาจารย์ได้กำชับอย่างเด็ดขาดว่าวิชาอาคมต่างๆที่ประสิทธิ์ประสาทให้ห้ามใช้จนกว่าจะถูกผู้อื่นทำรังแกทำร้ายอย่างถึงที่สุด เพราะมันเป็นวิชาฆ่าคอนอ ท่านก็รับคำและเดินทางกลับบ้านเกิดด้วยความ ก็รับคำและเดินทางกลับบ้านเกิดด้วยความมุ่งมั่นจะแก้ไขปัญหาให้หมู่บ้านของตนจึงเดินทางกลับบ้านเมื่อได้พบบิดามารดาแล้วหลวงปู่หลิวได้ลาท่านไปท่องเที่ยวอีกครั้ง ใช้ควายธนูปราบโจรขโมยวัว ในฤดูฝนปีถัดมาหลวงปู่หลิวได้กลับจากท่องเที่ยวมาช่วยบิดามารดาทำไร่นาที่บ้านเกิด อีกครั้งวัวควายที่เคยเลี้ยงอย่างระมัดระวัง ก็ปล่อยให้มันกินหญ้าตามสบาย เขาทำมาหากินได้ไม่กี่เดือนมีเพื่อนฝูงที่สนิทคนหนึ่งแจ้งข่าวให้ทราบว่าโจรก๊กหนึ่งจะเข้าปล้นวัวควายเขาในเร็วๆนี้ หนุ่มหลิวก็เตรียมรับมือทันที แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเตรียมตัวเช่นไรทุกวันเขาทำตัวปกติมิได้อาทรร้อนใจกับเรื่องที่โจรจะเข้าปล้นกลางวันทำไร่เลี้ยงควายไปตามเรื่องตกเย็นค่ำมืดกินข้าวกินปลาหากไม่มีเพื่อนแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนเขา ก็เข้านอนแต่หัววัน อีกหลายสิบวันต่อมาคืนหนึ่งดึกสงัดเป็นวันข้างแรมท้องทุ่งอันเวิ้งว้างมืดสนิทไร้แสง เดือนท้องฟ้ามีแต่หมู่ดาวกลาดเกลื่อนระยิบระยับไปทั่วแต่ที่บ้านของหนุ่มหลิวมันเงียบแต่ไม่สงัดร่างตะคุ่มหลายสายพากันเคลื่อนไหวเข้าใกล้เรือนที่มืดมืดของเขาร่างเหล่านั้นมุ่งไปที่คอกวัวควายส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคุมเชิงระวังภัยให้กับเพื่อน ทันใดนั้นกลุ่มโจรที่เข้าไปเปิดคอกถึงกับตะโกนร้องอย่างตกใจระคนด้วยความหวาดกลัวแล้วแตกกระเจิงออกคนละทิศละทาง เสียง โวยวายร้องบอกให้เพื่อนหลบหนีดังขึ้นสลับร้องโหยหวนเจ็บปวด เช้าตรู่วันใหม่ท่านเอาวัวควายออกเลี้ยงตามปกติที่ไร่แม้ว่ารอบบ้านจะมีร่องรอยเท้าคนย่ำยาสับสนและมีรอยเลือดกองเป็นหย่อมๆและกระเซ็นไปทั่วเขาไม่ยี่ระวางเฉยเพียงแต่ก้มลงหยิบสิ่งหนึ่งที่หน้าคอกสัตว์มันคือรูปปั้นควายดินเหนียวซึ่งเลอะไปด้วยเลือดเต็มเขาและหัวของมันหรือว่าสิ่งนี้คือควายธนูทำการขับไล่เหล่าโจรร้ายไม่มีใครรู้นอกจากหนุ่มหลิวเพียงคนเดียว ข่าวการใช้ควายธนูขับไล่โจรก๊กนั้นแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านและลือกันต่างๆนานาว่าท่านเป็นผู้มีของดี ถึงกระนั้นก็ยังไม่วายมีมิจฉาชีพคิดอยากลองของด้วยการซุ้มรุมทำร้ายด้วยอาวุธนานาชนิดแต่มีดปืนผาหน้าไม้ที่รุมกระหน่ำไม่สามารถทำอันตรายท่านได้แม้แต่น้อยแถมการที่ท่านสู้แบบไม่ถอยทำให้คนร้ายวิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุนจากชัยชนะหลายครั้งหลายหนต่อการรุกรานในรูปแบบต่างๆสร้างความพอใจให้กับคนในหมู่บ้านบางรายถึงกับยกย่องให้เป็นวีรบุรุษแต่ก็มีชาวบ้านบางพวกกลับมองว่าท่านเป็นนักเลงหัวไม้ ในที่สุดหลวงปู่หลิวก็ปราบโจรลงอย่างราบคาบจนโจรหลายคนต้องมากราบขออโหสิและบางคนก็มาขอเป็นศิษย์นับแต่นั้นมาชาวบ้านก็มีแต่ความสงบสุข ไม่ต้องหวาดผวาโจรผู้ร้ายบรรดาโจรผู้ร้ายหลายคนก็ได้กลับตัวกลับใจทำมาหากินด้วยความสุจริตอย่างชาวบ้านทั่วไป หลวงปู่หลิวได้กล่าวถึงพวกโจรขโมยวัวควายที่พ่ายแพ้ตนว่า คนเราถ้าอยากจะชนะไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยกลก็ต้องเอาด้วยคาถา แต่เมื่อเขายอมรับผิดยอมกลับตัวกลับใจเราก็ควรให้อภัยแก่ผู้สำนึกผิดเป็นการให้ที่ประเสริฐและได้กุศลด้วย ชีวิตที่ยังไม่เปิดเผย ภายหลังที่หลวงปู่หลิวได้ปราบโจรเป็นที่เรียบร้อยและชาวบ้านอยู่อย่างสงบสุขแล้ว หลวงปู่หลิวก็ได้กลับมาทำไร่ทำนาตามปกติตอนนี้ท่านได้แยกตัวออกมาทำงานของตัวเอง ท่านทำหลายอย่างเผาถ่านท่านก็เคยทำเก็บเห็นเพาะขายก็เคยรับจ้างทำไร่ก็เคยตอนที่ท่านทำไร่นี่แหละ ท่านไปเจอแม่ไม้คนหนึ่งชื่อ นางหยดเกิดชอบพอกันขึ้นมาก็เลยอยู่กินด้วยกันและมีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งคือนายกายนามถาวรซึ่งเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่มีความรักเอื้ออาทรต่อกัน สู่โลกธรรม เมื่อหลวงปู่หลิวได้ใช้ชีวิตอยู่กับนางหยดระยะหนึ่งแล้วได้สัมผัสกับกระแสแห่งความวุ่นวายในสังคมมนุษย์ความโลภโกรธหลงอวิชชาตัณหาราคะต่างๆหลวงปู่หลิวเริ่มจับตามองความเป็นไปต่างๆด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในสังคมทีละน้อยทีละน้อยและความรู้สึกนั้นได้เพิ่มพูนมากขึ้น จนกระทั่งหลวงปู่หลิวมีอายุได้27 ปีได้ เกิดความเบื่อหน่ายสุดขีดในการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันตามสภาวะแห่งกิเลสตัณหา ราคะของชีวิตฆราวาสซึ่งไม่ถูกกับนิสัยที่แท้จริงของตน คือรักความสงบชอบความสันโดษเรียบง่าย จิตใจของหลวงปู่เริ่มเอนเอียงไปทางธรรมะธัมโม อยากจะเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนาหลวงปู่หลิวจึงได้ขออนุญาตบิดามารดาเพื่อออกบวชแสวงหาหนทางแห่งการหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงท่านทั้งสองก็เห็นดีเห็นงามด้วยความปลาบปลื้มเป็นล้นด้นที่ลูกชายจะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ พอเพธาภิรมย์แห่งวัดบำรุงเมืองเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่ออินวัดโบสถ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์และมีพระอาจารย์หอวัดโบสถ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาจากพระอุปัชฌาย์ว่าปนนโก อ่านว่าปันนโก เมื่ออุปสมบทแล้วหลวงปู่หลิวปนนโกได้กลับมาจำพรรษาณวัดหนองอ้อซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านเพื่อเล่าเรียนทางพระปริยัติธรรมและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานควบคู่กันไปทั้งยังความสะดวกสบายกว่าที่อื่นๆเพราะมีญาติพี่น้องให้ความอุปัฏฐากอย่างใกล้ชิด ในพรรษาแรกนั้นหลวงปู่หลิวได้มีโอกาสใช้วิชาช่างช่วยท่านเจ้าอาวาสสร้างศาลาการประเรียนหลังหนึ่งซึ่งใหญ่มากจนสำเร็จ ต่อมาอีก4 เดือนท่านได้ช่วยปรับพื้น ศาลาเสร็จอีกและยังได้สร้างกี่กระตุกที่ทอผ้าอีก50 ชุดเพื่อถวายให้กับวัดหนองอ้อจึงนับได้ว่าหลวงปู่หลิวไม่เคยหยุดนิ่งท่านมีพรสวรรค์ทางเชิงช่างเป็นเลิศจนเป็นที่ยอมรับของครูบาอาจารย์และญาติโยมชาวบ้านเป็นอย่างยิ่งซึ่งภายหลังจะเห็นได้ว่าการก่อสร้างเสนาสนะต่างๆภายในวัดล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของหลวงปู่หลิวทั้งสิ้น เรียนอาคมเพิ่มบารมี หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการก่อสร้างแล้วท่านได้ไปโปรดอานชาวกระหรี่ยงสร้างความปลาบปลื้มแก่อาจารย์หัวหน้าเผ่าและชาวบ้านที่หลวงปู่เป็นศิษย์กตัญญูในคราวนี้หลวงปู่หลิวยังเอตา ได้รับการถ่ายทอดคาถามหามนต์มหาเวทของชาวมอญอันเป็นเคล็ดวิชาที่อาจารย์ชาวกระหรี่ยงเคยบวชเรียนอยู่หลายพรรษา จากนั้นหลวงปู่หลิวได้วกลงใต้ไปกราบหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดงได้ขึ้นกรรมฐานให้และสอนวิชาทำสมาธิเข้าญาณสมาบัติสอนอักขระเลขยันต์ต่างๆตลอดจนการเขียนลบผงอิทธิเจ ปัตถมัง ตรีนิสิงเห และอื่นๆ จากนั้นไปกราบพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชพ่อท่านคล้ายได้เมตตาสอนเคล็ดวิชาต่างๆให้ด้วยความปราณี ในช่วงนี้เองหลวงปู่หลิวได้พบกับอาจารย์อุ่ง เสือสมิง จอมขมังเวทชาวใต้ หลวงปู่หลิวได้ธุดงค์มาถึงตลาดห้วยมุดนครศรีธรรมราชได้พบชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่กำยำสักยันต์เต็มตัว รู้ในภายหลังว่าชื่ออาจารย์อุ่มเป็นอาจารย์สักยันต์ด้วยนำมันเสือได้เข้ามายกมือไหว้ ขอให้ช่วยเป่ากระหม่อมให้หน่อยหลวงปู่หลิวมองด้วยสายตาก็รู้ว่าชายผู้นี้มีวิชาอาคมต้องการจะมาลองดีจึงบอกไปว่าของของโยมดีอยู่แล้วแต่อาจารย์อุ่มกลับไม่ยอมดักหน้าดักหลังหลวงปู่ทนรำคาญไม่ไหวจึงเป่ามนต์ไปที่ศีรษะทันทีที่ต้องมนต์ใบหน้าของอาจารย์อุ่มเปลี่ยนไปทันทีดวงตาเบิกกว้างอ้าปากคำรามคล้ายเสียงเสือชู สองแขนกางมือจะตะปบใส่หลวงปู่หลิวใช้มือคว้าศีรษะกดหัวลงกับพื้นปากก็ตะโกนว่า เสือ เสือ ใครไม่เคยเห็นเสือมาดูทางนี้ พระธุดงค์มือซ้ายแบกกลดและเครื่องอัฐานบริขารพรุงพรังมือขวากดศีรษะชายร่างใหญ่หมอบดิ้นไปมาคล้ายเสือหลวงปู่จึงถามว่า ยอมไหม เสืออาจารย์อุ่มจึงพูดขึ้นว่า ยอม ยอมแล้ว ยอมแล้ว ขอรับปล่อยมือเถิดครับ หัวผมจะแตกอยู่แล้ว พอหลวงปู่หลิวเอามือออกอาจารย์อุ่มก็คลานไปกราบแทบเท้าขอขมาลาโทษ ไม่นึกว่าพระธุดงค์หนุ่มรูปนี้จะมีวิชาเกินตัว ปากก็พร่ำว่า ผมยอมแล้ว และยังพูดต่อไปอีกว่า ขนาดพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันยังไม่กล้าจับหัวผมเลย พร้อมทั้งยกมือไหว้นิมนต์ให้ไปเยี่ยมสำนัก หลวงปู่หลิวทำใจดีสู้เสือ ที่สำนักของอาจารย์อุ่มเลี้ยงผีเลี้ยงกุมารทองเดินเพ่นพ่านไปหมดหลวงปู่หลิวจึงสะกดไว้ด้วยเวทมนต์ของอาจารย์ชาวกระเหรี่ยง อาจารย์อุ่มได้นำคัมภีร์โบราณต่างๆมาอวดพร้อมทั้งถวายเหล็กสักยันต์เครื่องรางของขลังต่างๆพร้อมทั้งแม่พิมพ์พระเครื่องแต่หลวงปู่หลิวไม่ยอมรับคงรับไว้แต่แม่พิมพ์พระขนาดเขื่องเป็นรูปพระพุทธปางมารวิชัยนั่งบัวมีประภามณฑลข้างๆมีฉัตรคิดว่าจะนำแม่พิมพ์นี้ไปกดพระแจกแก่ศิษย์และ ผู้มีจิตศรัทธาหลวงปู่ให้ชื่อพระพิมพ์นี้ว่า พระประตูชัย หลวงปู่สร้างเป็นพระเนื้อดินเผา ใต้บานมีตะกรุดหนึ่งดอก จากนั้นท่านได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่ออุ้มจังหวัดนครสวรรค์ การสร้างเสนาสนะและบูรณปฏิสังขรณ์ พ.ศ. 2482 ได้บูรณะวัดท่าเสาจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านได้สร้างกุฏิขึ้น3หลังและพระอุโบสถอีกหนึ่งหลัง พ.ศ. 2484 ท่านใดไปจำพรรษาณวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรี ท่านได้บูรณะสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่ากุฏิวิหารศาลาการประเรียนและโบสถ์จนมีความจริยรุ่งเรืองจนเป็นที่รู้จักกันดีของประชาชนทั่วไปอุดมการณ์แห่งการสร้างสันคีพัฒนาของหลวงปู่หลิวศรีทสารการดำเนินการต่อ เนื่องในวัดสนามแย้แห่งนี้เป็นเวลายาวนานถึง 36 ปี ท่านเห็นว่าการทำงานของท่านสมควรแก่เวลาแล้วควรกระจายไปสู่ถิ่นอื่นบ้าง พ.ศ. 2520 สร้างวัดไทรทองที่ตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ให้เวลาก่อสร้าง 5 ปีจึงแล้วเสร็จ พ.ศ. 2525 สร้างวัดไร่แตงทองที่ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม และได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไร่แตงทองเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2535 กลับมาตุภูมิอีกครั้งหนึ่ง เมื่อหลวงปู่หลิวได้พัฒนาวัดไร่แตงทอง จนเป็นที่จริยรุ่งเรืองแล้วท่านได้ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไร่แตงทองแล้วได้ย้ายกลับมาจำพรรษยังวัดหนองอ้อ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี อันเป็นวัดบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2540 ท่านกลับมาจำพรรษาในฐานะพระลูกวัดองค์หนึ่งเท่านั้น ท่านใช้เวลาสร้างกุฏิหลังใหม่ด้วยเวลาเพียง 5 เดือนเศษ สิ้นแล้วหลวงปู่หลิว เริ่มเข้ากลางปีพ.ศ. 2543 หลังจากพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่งเสาห้าเป็นต้นมาหลวงปู่หลิวเริ่มอาพาธด้วยโรคชรา ปรัชญาอันลึกซึ้งของหลวงปู่หลิว ขณะที่ท่านอาพาธก็คือไม่ยินดียินร้ายกับการจะอยู่หรือการจะไปร่างกายของคนเราเป็นของผสมเมื่อถึงคราวแตกดับก็ต้องแตกดับ หลวงปู่หลิวเคยปรารภกับลูกหลานว่าเกิดที่หนองอ้อก็อยากตายที่หนองอ้อและหากว่าถึงเวลาที่ท่านต้องจากไปก็อย่าได้หน่วงเหนี่ยวท่านไว้ เพราะวัฏสงสารเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ในค่ำคืนวันจันทร์ที่วันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2543 เวลา 20:35 น.หลวงปู่หลิวได้ละสังขารอย่างสงบ ท่ามกลางลูกหลานที่คอยมาดูใจเป็นครั้งสุดท้ายที่กุฏิของท่านวัดหนองอ้อ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี รวมอายุ 95 ปี 74 พรรษา